ดับทุกข์ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ข้าพเจ้ากับเพื่อนๆได้เดินทางไปภาคใต้ นับว่าเป็นการเดินทางโดยรถยนต์ระยะยาวกว่าทุกครั้งภายในประเทศ แม้เช่นนั้น เราก็ยังไปไม่ครบทั่วทุกจังหวัดในภาคใต้ ยังขาดสุราษฎร์ธานีและเบตง ทั้งนราธิวาส สิ่งที่ข้าพเจ้าพบคือประเพณีเก่าๆ บ่ายวันนั้นจำได้ว่าเป็นวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ระหว่างระยะทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชจะไปห้วยยอด เราได้สวนทางกับขบวนแห่ที่ผู้คนมากมาย สนุกสนานร่าเริง มีคนรำแบบกลองยาวภาคกลางนำหน้าเปิดเพลงลูกทุ่งตลอดทาง เมื่อชายหญิงร่ายรำกันเป็นหมู่สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส ทั้งกิริยาท่าทางรื่นเริงเต็มที่ ก็มีรถจักรยานยนต์ตำรวจจราจรขับช้าๆ จำนวนสองคัน สองนายนำหน้า มีรถยนต์ขับตามขบวนแห่ช้าๆ ข้าพเจ้ากับเพื่อนๆ ก็พากันคิดว่านี่เขาคงมีงานบุญ คงทอดผ้าป่า หรือทำอะไรเกี่ยวกับการบุญ เราได้แอบรถเข้าข้างทางเพื่อจะดูขบวนแห่รถยนต์ที่ตามหลังยืดยาว มีผ้าแดงคาดหน้าหรือติดข้างรถทุกคัน ทำให้เราคิดว่านี่คงจะไม่ใช่งานผ้าป่าเสียแล้ว คงจะเป็นงานมงคลแต่งงาน หรือประเพณีแต่งงานของพื้นบ้านชาวใต้ ข้าพเจ้าจ้องมองดูด้วยความสนใจว่ารถคันไหนเป็นรถของเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาว เราได้มองดูรถที่ผ่าน แต่แล้วความเข้าใจผิดก็หมดไป เพราะสิ่งที่เราเห็นแน่นอนก็คือ หีบศพ ซึ่งจัดตกแต่งไว้อย่างงดงามอยู่กลางขบวน ทำให้ข้าพเจ้าต้องถอนหายใจที่นึกไม่ถึงว่าจะเห็นงานแห่ศพที่มีความร่าเริงสนุกสนานถึงเพียงนี้ เรื่องนี้ยังไม่มีโอกาสถามคนพื้นบ้าน แต่เท่าที่เห็นก็ชัดเจนอยู่ว่านี่เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาติไทยเราเก่าแก่ และถือตามหลักสัจธรรมของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราดับทุกข์พ้นจากความเศร้าโศกเสียใจ แต่เรายังเป็นมนุษย์ปุถุชน ยังไม่บรรลุธรรมขั้นสูง ยังต้องมีกิเลสย่อมมีความเศร้าเสียใจอยู่บ้าง เมื่อญาติพี่น้องต้องตายจากไป แต่หากเรานึกถึงหลักธรรมชาติ ทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันหมด เพียงอยู่ที่เวลาช้าหรือเร็วเท่านั้น มีเกิดก็ต้องตายเหมือนกันหมดเป็นธรรมดา จงพยายามทำจิตใจให้สงบ ถือหลักอุเบกขา คิดว่าเราจะเสียใจมากมายเพียงใด ก็ไม่ทำให้เกิดผลดีขึ้น เพียงแต่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ตาย ยิ่งคิดมากเท่าใด ก็เท่ากับเราเอาความทุกข์มาใส่ตัวเรา เป็นภัยแก่ร่างกายเรามากเท่านั้น ถ้าเราคิดถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็ใช้ความรู้สึกระงับความเศร้าโศกลงได้ ฉะนั้นเมื่อข้าพเจ้ามาเห็นประเพณีแห่ศพทางภาคใต้เช่นนี้ ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงประเพณีดั้งเดิมของภาคกลางขึ้นมา เมื่อข้าพเจ้ายังเด็ก พอจำความได้ เคยเห็นงานศพมาบ้างในครั้งนั้น ได้ยินได้ฟังและเห็นเองในกรุงเทพ หรือในพระนครเมืองหลวงนั้น เมื่อมีคนตายที่บ้านไหน ชาวบ้านต่างก็จะพากันไปช่วยงานกันอย่างสนุกสนานเฮฮา โขนหมากรุกเล่นกันตลอดคืน พวกคอเหล้าก็ดื่มกันอย่างสนุกสนาน เมาแล้วก็ออกงิ้วออกโขน เล่นตลกภาษาคนขี้เมา สมัยก่อนนี้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่า มีพระสวดหน้าศพสี่องค์ แต่สวดอย่างออกท่าออกทางตลกสนุกสนาน ให้คนดูหัวเราะเฮฮากันตลอดเวลา บางครั้งก็สวดกันจนสว่าง เพราะนักสวดเหล่านี้ล้วนแต่ฝึกฝน โดยเฉพาะเล่นตลกมาก่อนเป็นชุด พระนักสวดสมัยนั้นมีแต่งหน้า ทาแป้ง เป็นตัวนางและตัวตุ้ย หมายถึงตัวตลก พูดจาตลกคะนอง ให้คนหัวเราะ สวดสวดแล้วก็ลุกขึ้นยืนถือตาลปัตรออกมารำป้อ ออกท่าทาง สิบสอง ภาษา พูดตามสำเนียงจีน แขก ยวนฝรั่ง ส่วนองค์ที่แต่งเป็นผู้หญิง พูดจาดัดเสียงเป็นผู้หญิงแบบฆราวาส เหมือนไม่ใช่พระสงฆ์ ซ้ำยังพิสดารเกิดมีนักสวดผู้หญิง เล่นหน้าศพ แข่งขันกับพระนักสวดไปกันใหญ่ ยิ่งสนุกครื้นเครงยิ่งขึ้น ประชันกันว่าใครจะตลก ทำให้คนหัวเราะได้มากกว่าใคร การเศร้าโศกเสียใจของพี่น้องผู้ตายก็ค่อยคลายลง ต่างก็กลายเป็นเรื่องช่วยกันทำลายความทุกข์ความเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องของผู้ตายด้วย เรื่องตลกสนุกสนานเป็นเรื่องช่วยแก้ความทุกข์ แม้จะไม่หมดก็ให้เบาบางลงบ้าง เห็นจะตรงกับทางพุทธศาสนาที่ให้กำจัดทุกข์ แต่การแสดงเช่นนี้มีจุดเดียวที่ทำให้ญาติผู้ตายได้มีการรื่นเริงทางจิตใจ หายว้าเหว่คลายทุกข์ได้มาก ต่อมาคณะสงฆ์ผู้ใหญ่และทางกรมการศาสนาเห็นว่าพระสงฆ์แสดงออกท่าทางอย่างนี้ไม่เป็นที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีศีลควรปฏิบัติ กรมการศาสนาและคณะสงฆ์ผู้ใหญ่จึงมีคำสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้สงฆ์ออกท่าทาง ให้สวดหรือจะมีทำนองก็ให้สวดในพระคัมภีร์ ให้วางอิริยาบถให้สมกับเป็นผู้ทรงศีล หากองค์ใดยังขืนร่ายรำออกท่าทางร้องเพลงกลอน จะถือว่าไม่ใช่สงฆ์จะถูกพิจารณาให้สึกจากพระ ต่อจากนั้นมาก็มีฆราวาสสวดแทนพระ โดยมีตาลปัตรปิดหน้าแต่งตัวแต่งหน้าก่อนจะออก ชุดละสี่คน ออกสิบสองภาษาเช่นเดียวกัน เรียกว่าสวดคฤหัสถ์ งานศพสมัยก่อนผู้มีหลักฐานมักจะมีโขน หนังใหญ่ตะลุง ละคร ล้วนแต่เป็นเรื่องตลกเฮฮา บางครั้งก็เล่นกันสามคืนเจ็ดคืน พวกชาวบ้านสนุกสนานกันเต็มที่ งานศพจึงไม่เป็นที่เศร้าโศก และพวกการละเล่นเหล่านี้ก็มีทางช่วยกำจัดทุกข์ให้คลายความเศร้าลงไปได้ไม่น้อย ต่อมาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา เราจึงพากันถือว่างานศพเป็นเรื่องเศร้าโศก เป็นงานทุกข์ ควรจะให้เป็นระเบียบ เป็นเรื่องทุกโศก ไม่ควรจะมีการสนุกสนานรื่นเริง ซ้ำผู้มีความรู้จะถือตามหลักธรรมว่า ไม่เศร้า ถือว่าผู้ตายได้พ้นจากทุกข์ไปแล้ว เพราะโลกมนุษย์มีแต่ความสกปรกโสมม แต่ก็ทำเศร้าเอาไว้ ถ้าไม่เศร้าเสียใจสังคมตามรัฐนิยม เขาจะติเตียนว่าไม่มีวัฒนธรรม ไม่เคารพผู้ตาย เรื่องกลับตรงข้ามกับสมัยก่อน ทางการเริ่มต้นจัดระเบียบให้มีการแต่งขาวแต่งดำ เป็นเครื่องหมายของความทุกข์ความเศร้า ส่วนการเล่นมหรสพก็ควรจะงด เพราะเป็นการเปลืองเงินเปลืองทอง ที่เรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ข้อนี้ก็เห็นด้วยสำหรับผู้กู้หนี้ยืมสิน ที่เรียกว่าคนตายขายคนเป็น แต่ก็ไม่สามารถห้ามให้เด็ดขาดลงไป เพราะชาวบ้านยังถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ดั้งเดิม สมัยหนึ่ง ข้าพเจ้ายังจำได้ว่าทางการได้กำหนดในงานศพเจ้านายชั้นสูง พวกข้าราชการไปในงานต้องแต่งเต็มยศ นอกจากจะใส่แขนทุกแล้ว ก็ยังต้องเอาผ้าแพรดำบางปิดคลุมบนอินทรธนู หรือพวกหน้าหมวก หรือดวงตราแขวนหน้าอก หรือดาวบนบ่าที่เป็นสีเงินหรือสีทองหรือสีเหลือง ก็ต้องพรางด้วยแพรดำบางๆ พอจะมองเห็นตำแหน่งยศได้ เมื่อมองดูแล้วก็รู้สึกแปลกๆ ต่อมาก็ยกเลิกให้ฝ่ายหญิงแต่งกายดำทั้งชุด และฝ่ายชายแต่งขาว ไว้แขนทุกดำให้ถือเป็นระเบียบต่อมา แต่ทางบ้านนอกก็ยังแต่งสีเขียวสีแดงกันไปในงานศพ เห็นจะเป็นเพราะเขาถือว่าคนตายไปแล้วจะทุกข์มากมายเพียงใด ก็ไม่สามารถจะทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาได้ ความทุกข์ความวิตกเป็นผลร้าย และเป็นภัยแก่ผู้ทุกข์เอง ไม่เคยให้ผลดีแก่ผู้มีทุกข์เลย มีแต่เกิดโทษ ถ้าเราพิจารณาในทางพุทธศาสนาแล้ว ก็มองเห็นว่าการไม่มีทุกข์ย่อมไม่มีความกังวล วิตกอยู่ในความรู้สึก จิตใจก็สงบ โรคระบาดประสาทก็ไม่เกิดขึ้น สมัยนั้นโรงพยาบาลบ้ามีอยู่แห่งเดียว คือโรงพยาบาลปากคลองสาน คนไข้มีไม่มาก เห็นจะเป็นเพราะความคับแค้นยังไม่มีมาก และคนก็ไม่มาก ทั้งคนส่วนมากยังมีจิตใจอยู่ในศีลธรรม ส่วนมากไม่เห็นแก่ตัว อยู่กันอย่างบ้านพี่บ้านน้อง ช่วยกันตามมีตามเกิด ไม่ชิงดีชิงเด่นเหมือนสมัยนี้ คนบ้าจึงมีน้อย ฉะนั้นศาสนาจึงเป็นหลักธรรมที่ควรแก่การเคารพปฏิบัติยิ่ง เราอยู่ในพุทธศาสนาถือหลักธรรมชาติ การกำจัดทุกข์ทำลายทุกข์กับหลักธรรม ถืออุเบกขานั้น เป็นหลักธรรมที่สูงส่งกว่าลัทธิอื่นๆ เราจะกำจัดทุกข์ได้ก็ด้วยอำนาจจิต ซึ่งมีพลังธรรมชาติอยู่ภายในตัวของเราเอง ใช้ศีลสมาธิ ปัญญา ซึ่งจะเกิดพลังอันเข้มแข็ง เราสามารถจะต่อสู้ทำลายสิ่งชั่วร้ายในตัวเราลงได้ โรคบ้าหรือโรคประสาทซึ่งเกิดจากความทุกข์ความเสียใจก็เกิดขึ้นแก่เราไม่ได้ จึงฝึกจิตใจให้เข้มแข็งเท่านั้นย่อมเกิดอำนาจขึ้นได้ อาจรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยอำนาจพลังใจ ผู้ใดมีความทุกข์ความกังวล มีความวิตกทุกข์ร้อนไม่ส่าง ย่อมจะทำให้จิตตกอยู่ในความทุกข์ พลังอำนาจก็จะอ่อนและเสื่อมลงเพราะขาดสติ จึงทำให้ป่วยเป็นโรคจิตหรือโรคประสาทได้ง่าย ฉะนั้นประเพณีงานศพรุ่นปู่ย่าตายายของเราจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดทุกข์ บางท่านเมื่อญาติที่รักจากไปก็ร้องไห้อาลัยผู้ตายไม่รู้จบสิ้น ทำให้หมดกำลังใจ แม้ผู้ใหญ่จะปลอบโยนสักเพียงใด ก็ไม่สามารถจะทำให้หยุดร้องไห้ได้ ร้องไปมากเท่าใดก็เท่ากับให้ความทุกข์ผู้ตายมากเท่านั้น ผู้ตายจะต้องไปรับทุกข์ทรมาน ต้องไปแหวกว่าย วนเวียน อยู่ในธารน้ำตาไม่รู้สิ้นสุด เพราะคิดว่าน้ำตาแต่ละหยดมันเกิดเป็นแม่น้ำลำคลอง หรือเป็นบ่อใหญ่ สมัยก่อนชอบพูด สิ่งเหล่านี้จะจริงหรือไม่ก็ดี แต่ก็สามารถยับยั้งการร้องไห้ เศร้าโศกเสียใจของญาติพี่น้องของผู้ตายลงได้บ้าง เมื่อข้าพเจ้าได้เห็นงานแห่ศพของทางภาคใต้อย่างสนุกสนาน เพียงแต่ผ่านไปก็เห็นว่าทุกคนที่ไปงานไม่มีใครทำหน้าเศร้า นี่ก็คิดว่าทางภาคเหนือภาคใต้ ประเพณีงานศพนี้คล้ายกัน ก็อยากจะเล่าตัวอย่างสมัยเก่าให้ฟังเพียงเล็กน้อย ต่อมาเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ข้าพเจ้ากับพวกเพื่อนเดินทางไปภาคอีสาน เราถึงบ้านไผ่ตอนบ่ายวันที่สามเมษายน เราได้เลยไปเยี่ยมเพื่อนผู้รู้จักชอบพอกันมาไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปี คือคุณน้อยสายสมบัติ เมื่อไปถึงบ้านก็ได้ทราบว่าไปในงานศพพระเถระผู้ใหญ่องค์หนึ่ง ภรรยาของท่านให้คนไปตามมา เมื่อเราได้พบได้สนทนากันด้วยความดีใจที่ไม่ค่อยจะมีโอกาสพบกันบ่อยนัก ข้าพเจ้าถามถึงทุกสุข เมื่อได้ทราบว่าคุณน้อยนั้นเป็นกรรมการจัดงานศพผู้หนึ่ง ก็อยากจะไปดู โดยเฉพาะศพพระทางภาคอีสาน ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นมาก่อน ฉะนั้นพวกเราจึงพากันไปที่วัด โดยมีคุณน้อยสายสมบัติเป็นผู้นำ เมื่อได้นมัสการศพพระ ซากของท่านนอนมรณภาพ ท่าสงบอย่างไม่มีวันตื่น อยู่ในโลงแก้วโปร่งใส เห็นร่างที่ปราศจากวิญญาณได้อย่างชัดเจน ร่างนอนหงายตัวตรงคลุมด้วยผ้าเหลือง ตั้งแต่เท้าถึงหน้าผาก เหลือไว้เหนือศีรษะ โลงแก้วตั้งเด่นอยู่บนตัวหงส์ ซึ่งได้สร้างขึ้นเป็นเมรุหงส์ตัวใหญ่สลับสี ขนเป็นสีต่างๆ มีเขียว เหลือง แดง กางปีก คอยาว จะงอยปากออกมาเป็นงวง ตัวใหญ่จนโลงกระจกที่ใส่ศพพระตั้งอยู่ข้างบนตัวหงส์ มองดูเล็กนิดเดียว การประดับประดาด้วยฝีมือนั้น นับว่าทำได้อย่างสวยงาม ได้ทราบว่าศพพระผู้ใหญ่เท่านั้นที่จะจัดอยู่บนหงส์ได้ ตอนเมื่อเราเข้าไปตลาดบ้านไผ่เรามองเห็นเมื่อเวลารถผ่านยังคิดว่าวันนี้คงมีงานนมัสการปิดทองหรือทำบุญกันใหญ่โตทั้งไม่นึกว่าเป็นงานศพพระเพราะว่าทุกอย่างทำดาดด้วยผ้าสีต่างๆที่ตามเสาศาลาก็ใช้สีแดงกับสีขาวและผู้ที่มาในงานก็แต่งตัวกันตามสบายการแต่งกายแบบอย่างทางกรุงเทพแทบจะมองไม่เห็นทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ประธานกรรมการในงานท่านหนึ่งเคยเป็นนายธนาคารสาขามาก่อนได้เคยอ่านและติดตามหนังสือกฎแห่งกรรม เมื่อคุณน้อยแนะนำให้รู้จักก็ต่อว่าคุณน้อยที่ไม่เคยบอกให้ทราบว่าชอบพอกับผู้เขียนมาก่อนมิฉะนั้นก็จะพิมพ์หนังสือแจกในงานนี้ ข้าพเจ้ากล่าวขอบคุณท่านที่ได้สนใจในหนังสือที่ข้าพเจ้าเขียนเมื่อรู้ว่ามีผู้สนใจมากทำให้เกิดกำลังใจที่จะเขียนต่อไป เมื่อเห็นประเพณีงานศพทางภาคอีสานครั้งนี้ทำให้นึกถึงเมื่อข้าพเจ้าอยู่ในวัยรุ่นฉกรรจ์เพื่อนได้พาไปเที่ยวบ้านงานศพจังหวัดอุบลราชธานีถ้าจำไม่ผิดบ้านคนตายนั้นอยู่ใกล้ทุ่งศรีเมืองบ้านคนตายทางภาคอีสานเขาเรียกว่า งันเฮือนดี เมื่อขึ้นไปบนบ้านก็เห็นเขาจุดไฟสว่างไสวมีตะเกียงเจ้าพายุหรือตะเกียงวอชิงตันข้าพเจ้าก็จำไม่ได้เพราะนานมาแล้วจำได้ว่าต้องสูบลมมีหญิงสาวแต่งตัวยังกับจะประกวดนางงามมานั่งอยู่เป็นแถวส่วนพวกหนุ่มๆมานั่งซักถามข้าพเจ้าก็เข้าไปสนุกสนานกับเขาด้วยแต่สาวๆเหล่านั้นชอบพูดคำอีสานซึ่งเวลานั้นข้าพเจ้าฟังไม่ออกก็ต้องให้เพื่อนที่พาไปเป็นล่ามข้าพเจ้าหัดพูดบ้างและทำภาษาใบ้ยกนิ้วมือบ้างก็รู้สึกว่าจะกลายเป็นตัวตลกให้สาวๆเหล่านั้นหัวเราะกันสนุกสนานในงาน งานเฮือนดี นอกจากนั้นก็มีพวกสาวใหญ่กับสาวแก่แม่ม่ายสาวจะคลุกคลีกันอย่างใกล้ชิดพูดจาตามวัยหนุ่มสาวแต่ทุกคนก็เคารพในศีลธรรมถือว่าผีปู่ย่าตายายคอยติดตามคุ้มครองดูแลลูกหลานถ้าใครทำผิดประเพณีก็ผิดใจผีปู่ย่าตายายต้องถูกปรับไหมนับว่าเป็นที่น่าอาย นี่เป็นเรื่องประเพณีโบราณที่น่ายกย่องสรรเสริญระหว่างที่หนุ่มสาวจับคู่สนทนากันนั้นหญิงแก่แม่ม่ายบางคนกับพวกเจ้าภาพหรือพวกผู้ใหญ่ก็ได้ช่วยกันดูแลให้ความสะดวกสบายตลอดทั้งการเลี้ยงดู สมัยก่อนเขายกย่องคนมีความรู้มีปัญญามิฉะนั้นหนุ่มสาวที่มีความรู้ดีจึงโต้ตอบกันด้วยการฝากรักด้วยคำผยาทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายคำผยานี้หมายถึงคำพูดเป็นกลอนของชาวอีสานหรือจะว่าเป็นเพลงกลอนเกี้ยวกันเป็นเพลงยาวของหนุ่มสาวก็คงจะไม่ผิดนัก เป็นการลองความรู้สติปัญญาและเชาวในการโต้ตอบจ่ายผยา เมื่อได้ทดสอบความรู้ความคิดอ่านหากลอนสดได้ว่องไวมาโต้ตอบกันได้ทันกันหนุ่มสาวคู่นั้นก็มักจะเป็นที่ยกย่องว่าเป็นผู้มีความรู้และมีปัญญาดีส่วนมากก็หนีไม่พ้นภายหลังงานเฮือนดีแล้ว มักจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นตามมาเขาจึงพูดว่า งานเฮือนดี เป็นที่สำหรับผู้ดีมีความรู้เลือกคู่ ประเพณีงานศพของภาคอีสาน เมื่อรู้ว่าบ้านไหนมีคนตาย พวกชาวบ้านใกล้เคียงต่างก็บอกต่อๆกันเป็นช่วงๆ ต่างก็เต็มใจนำเอาข้าวของเงินทองมาช่วย พวกหนุ่มก็นำเอาแคนมาเป่า เอาซอมาสี แสดงความสนุกสนานร่าเริง เพื่อกล่อมขวัญจิตใจญาติพี่น้องของผู้ตายให้หายเศร้าโศก พากันแสดงความร่าเริงสนุกสนาน นอกจากจ่ายผญาคำกลอนของหนุ่มสาวใช้เกี้ยวกันแล้ว งานเฮือนดี ยังมีการเล่นสนุกสนาน เล่นจับไม้สั้นไม้ยาว เล่นหมากจ้ำ บางครั้งพวกผู้หญิงชนะก็มักจะเรียกร้องเอาของจากฝ่ายแพ้ คือฝ่ายชาย มีผ้าเช็ดหน้า หรืออะไรที่มีในตัวของฝ่ายแพ้ ส่วนมากจะไม่ยอมคืนให้กับฝ่ายชาย เพื่อนข้าพเจ้าคนหนึ่งได้เคยเล่าให้ฟัง คราวหนึ่งไป งานเฮือนดี ไปเล่นแพ้ ฝ่ายหญิงผู้หนึ่งเป็นผู้ชนะจึงเลือกปรับเอารองเท้าไปข้างหนึ่ง เมื่อเลิกแล้ว เพื่อนได้พยายามอ้อนวอนขอรองเท้าข้างนั้นคืน รองเท้าข้างเดียวใส่กลับบ้านไม่ได้ เธอก็ไม่ยอมคืนให้ แต่กระซิบว่าถ้าอยากได้รองเท้าคืน วันหลังไปเอาคืนที่บ้านสิ แล้วจะต้มไก่แม่ไข่ให้กิน คืนนั้นเพื่อนก็ต้องหิ้วรองเท้าข้างเดียว เดินเท้าเปล่ากลับบ้าน แต่ก็ต้องเดินย่องอย่างคุตราชเหยียบกรวดอย่างทรมาน เพราะใส่รองเท้าจนชิน ข้าพเจ้าฟังแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้ นี่ก็เห็นว่างานเฮือนดี เป็นที่สนุกสนานของหนุ่มสาว ญาติของคนตายก็คลายความทุกข์โศกลงไปด้วย เพราะความทุกข์นั้นมีแต่โทษไม่มีคุณ ที่ข้าพเจ้าเขียนขึ้นเพียงตัวอย่างย่อๆ มิใช่เขียนเรื่องประเพณีไว้ทุกข์หรืองานศพ แต่เขียนขึ้นเพื่อชี้ให้เห็นว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้านั้นให้เรากำจัดความทุกข์ เมื่อเขียนถึงภาคใต้ภาคอีสานแล้ว หากไม่เขียนทางภาคเหนือ ก็รู้สึกว่าจะเป็นการขาดตกบกพร่องไป แต่ความจริงทางภาคเหนือหรือภาคอีสานก็มีประเพณีคล้ายๆกันมาก ซึ่งจะผิดกันแต่สำเนียง ทางภาคเหนือหรือสมัยหนึ่งเรียกว่ามณฑลพายัพ เมื่อมีคนตายในบ้านเขาจะเรียกว่าเฮือนเย็น แม้สำเนียงจะผิดกันแต่ความหมายก็คล้ายกัน เป็นมงคล ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงรู้ข่าวก็พากันมาช่วย นำข้าวของเงินทองตามสภาพของแต่ละบุคคล เป็นธรรมดามนุษย์ปุถุชนยังมีกิเลส เมื่อมีคนที่รักและนับถือ หรือลูกหลานตายไปก็ย่อมจะมีความรักความอาลัย ความทุกข์ความเศร้าใจ มีด้วยกันทุกคน เพียงแต่มีมากน้อย แตกต่างกันไป ทางความรู้สึกทางจิตใจ บางคนถือหลักธรรมทางศาสนา ก็ตัดความทุกข์ความเศร้าลงได้ เพราะสามารถจะใช้หลักธรรมมาข่มจิตใจให้สงบ ด้วยพิจารณาตามหลักธรรมชาติ จิตก็เข้าไปอยู่ในอุเบกขา ฉะนั้นนอกจากทำพิธีทางศาสนาแล้ว เพื่อปลอบความเศร้าโศกให้คลายลงได้ ก็ด้วยการสนุกสนานร่าเริงกล่อมจิตใจ จึงมีสาวๆที่จะอยู่เป็นเพื่อนศพ หรือเฮือนเย็น จะเป็นลูกหลานหรือชาวบ้านก็จะแต่งตัวประณีตบรรจงให้สวยงาม ใช้เสื้อผ้าที่มีสีสันต่างๆ เท่าที่จะเห็นว่าสวยงาม แล้วผัดหน้าทาแป้ง นอกจากแซมผมและทัดดอกกล้วยไม้หรือกุหลาบให้รับกับใบหน้า ไม่มีการทุกข์ ไม่มีการเศร้า ไปช่วยเจ้าภาพจัดดอกไม้จัดหมากมวนบุหรี่และห่อเมี่ยง และคอยรับแขก ซึ่งส่วนมากเป็นชายหนุ่มในหมู่บ้าน หรือหมู่บ้านอื่นแต่งตัวที่คิดไว้สวยงาม เพื่อมาแอ่วเฮือนเย็น หรือจะพูดกันตรงๆก็จะมาเกี้ยวสาวสาวซึ่งเรียกว่า อู้สาว ส่วนพวกชายหนุ่มที่พากันมาเป็นหมู่เป็นพวกกลุ่มละห้าหกคน ในมือจะมีสล้อและซึง ต่างมาดีดและมาสี ร้องรำทำเพลงอยู่เป็นเพื่อน เฮือนเย็น ถือโอกาสหยอกล้อเกี้ยวสาวๆเป็นที่สนุกสนานเฮฮา บางคู่เมื่อถูกอกถูกใจเกิดความรักกันขึ้น เมื่อเสร็จงาน เฮือนเย็น แล้วก็เข้าพิธีร่วมหัวจมท้ายกัน ก็มีไม่น้อย ฉะนั้น เฮือนเย็น จึงเป็นที่สนุกสนานสำหรับหนุ่มสาวเลือกคู่ไม่ผิดกับภาคอีสาน การส่งศพไปอยู่ป่าช้านั้น ตามธรรมเนียมในวัดไม่ใช่เป็นที่เผาศพเหมือนภาคกลาง ไม่ว่าศพนั้นจะเป็นศพพระสงฆ์หรือศพเจ้านาย หรือสามัญชนทั่วไป แต่การไปในงานนั้นแต่งได้ทุกสี และสีที่เขาไม่แต่งกันในงานศพเห็นจะเป็นสีดำ ซึ่งผิดกับในยุคปัจจุบันนี้ ตรงข้ามเห็นจะยึดหลักว่าสีดำเป็นสีทุกข์ ภาคพายัพ คนสมัยก่อนหรือสมัยโบราณ เห็นจะถือหลักพุทธศาสนานี้เอง เห็นว่าไม่ควรจะมีความทุกข์ เมื่อบ้านไหนมีคนตาย ชาวบ้านก็ช่วยกันทำให้คลายความเศร้าใจ หรือให้กำจัดทุกข์ ให้นึกว่าคนที่ตายไปได้พ้นไปจากความทุกข์ไปสู่ความสุขแล้ว คนที่ยังมีชีวิตอยู่จะเป็นลูกหลาน พี่น้องพ่อแม่ไม่ควรเศร้าเสียใจ ความรู้สึกก็เช่นเดียวกับภาคอีสาน ยิ่งในปัจจุบันนี้ความทุกข์ในโลกมนุษย์ยิ่งหนักขึ้นกว่าสมัยก่อนมาก เพราะความเจริญในทางวิทยาศาสตร์เป็นความเจริญทางวัตถุ แต่จิตใจของมนุษย์ยิ่งต่ำลงทุกที ต่างก็ลืมศีลธรรมของมนุษย์ที่ควรจะมี จึงทำให้คนเห็นแก่ตัว อารมณ์ร้าย ฆ่าฟันกันง่าย ฉะนั้นการแก้ไขทางโลก เช่นแก้กฎหมายลงโทษหนักขึ้น แต่ก็ไม่สามารถจะทำให้จิตใจคนดีขึ้นได้ หลักสัจธรรมของพระพุทธศาสนาเท่านั้น ที่สามารถจะแก้ได้ด้วยหลักศีลธรรม ช่วยกันกำจัดทุกข์ และมีความอดทนทำให้จิตใจอยู่ในอุเบกขา ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อใช้ปัญญาคิดก็จะเห็นได้ว่าความตายไม่น่ากลัว พิจารณาหาเหตุผลตามหลักธรรมชาติ เมื่อมีสิ่งเกิดขึ้นแก่ตัวไม่ว่าผลร้ายหรือผลดี เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นทางจิตใจ ให้ทำความรู้สึกกลางๆ ไม่ดีใจเกินไป ไม่เสียใจมากไป ไม่ช้าก็ผ่านไปตามหลักธรรม ผู้ใดปฏิบัติก็จะเห็นผลได้แน่นอน ผู้ที่ไม่กลัวความตายเป็นผู้ที่มีความสุข การที่ข้าพเจ้าเขียนเรื่องนี้ก็มิได้ติเตียนระเบียบประเพณีของเราที่ได้เปลี่ยนไปนิยมตะวันตก แต่เพื่อจะชี้ให้เห็นหลักปฏิบัติของคนสมัยก่อนกับปัจจุบัน ย่อมจะมีทั้งดีและไม่ดีเป็นธรรมดา แต่เราก็แก้ไขให้ดีขึ้น บางอย่างเหมาะกับสมัยหนึ่ง แต่ต่อมาเมื่อไม่เหมาะก็สลายตัวไปเอง นี่เป็นประเพณีของสมัยก่อน ที่เหมือนกันทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ และภาคอีสาน ก็คือไม่นิยมเอาศพไว้นานวัน เพียง สามสี่ วัน หลังจากตายก็จัดการปลงศพ แต่ปัจจุบันอาจเปลี่ยนแปลงไปได้ การให้มีระเบียบในการไว้ทุกข์นั้น ได้เริ่มประกาศใช้เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในสมัยหลวงพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี จำได้ว่าเวลานั้นยังไม่ได้เป็นจอมพล แต่จะเป็นพันเอกหรือพันตรีก็ไม่ทราบ ได้วางระเบียบการแต่งตัวไว้ทุกข์นั้น โดยชายให้ใช้ผ้าดำสักหลาด หรือผ้าโปร่งประมาณ สิบ เซนติเมตร พันแขนเสื้อบนข้างซ้าย ให้ใช้เสื้อขาวกระดุม ห้า เม็ด หรือคอแบะ ใส่เชิ้ตขาวข้างใน มีผ้าผูกคอดำเงื่อนกะลาสี รองเท้าหนังดำ ถุงเท้าดำ ถ้าแต่งเครื่องแบบให้พันแขนทุกดำ ส่วนหญิงให้แต่งตัวดำล้วนตามรัฐนิยมสมัยนั้น ต่อมาในยุคปัจจุบันนี้ผู้ชายก็เปลี่ยนเป็นสีคล้ำๆ ผ้าผูกคอตามแบบสากลดำ ไว้แขนทุกนับว่าเป็นการสะดวกยิ่งขึ้น หรือใกล้กับประเพณีของชาวตะวันตกมากขึ้น และคิดว่าไม่ช้า แขนทุกดำก็คงปลดออก เพราะสีเสื้อบางชุดมันกลืนไปจนมองไม่เห็นแขนทุกอยู่แล้ว เพื่อความสะดวกสบาย เราไม่ใช้แขนทุกดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาที่จะถอดออกใส่เข้า เมื่อจะเลยไปในงานมงคล เพียงเปลี่ยนผ้าพันคอสีอันเดียว สำหรับผู้ที่มีเสื้อหลายตัวก็ไม่เดือดร้อนอะไรนัก สิ่งที่เห็นว่าควรเปลี่ยนสีที่สุดก็คือ ปกหนังสือที่แจกในงานศพ บางท่านชอบทำดำมืดทั้งเล่ม ตัวหนังสือขาวขอบดำล้วน ซึ่งมองดูแล้วมีแต่เศร้าตลอดไป เป็นการไว้ทุกข์ไม่สิ้นสุด แม้คนตายไปกี่สิบปี หนังสือก็ยังอยู่ ก็ยังไว้ทุกข์ เห็นแล้วไม่เกิดมงคลทางจิตใจเลย ตรงข้ามกับหลักธรรมที่ให้กำจัดทุกข์เสียให้สิ้น แต่เรากลับเอาความทุกข์ไปแจกแก่ผู้มาในงาน ฉะนั้นเมื่อหลายปีก่อนก็ได้มีเพื่อนฝูงมาขอคำแนะนำ ขอความเห็นเรื่องพิมพ์ปกหนังสือ ข้าพเจ้าก็แนะนำให้เหตุผลให้ใช้หน้าปกสี จะเป็นสีอะไร เขียว เหลืองแดงก็ได้ และอธิบายให้ฟัง หลายท่านต่างก็เห็นดีด้วย ส่วนรูปถ้ามีสอดแทรกเข้าไปในเล่ม เมื่อเราใช้ปกสีก็ควรจะหารูปที่อายุกลางๆ เห็นแล้วเจริญตา เด็กเห็นก็ไม่ทุกข์เศร้า ส่วนมากยังอยากเห็นสิ่งที่เจริญตาเจริญใจ รักสวยรักงาม เพราะยังเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ยิ่งพวกเด็กๆ เห็นหนังสือปกดำแล้วทำให้กลัวมากขึ้น เพียงแนะนำให้ทำปกสี เมื่อผู้ใดเห็นแล้วก็ทำให้สบายใจ เรามาช่วยกันคิดว่าเพื่ออนาคตของเด็ก หนังสือพิมพ์แจกในงานศพ ส่วนมากเหมาะสมกับเด็กๆ หาซื้อไม่ได้ หนังสือนั้นอาจอยู่ต่อไปหลายชั่วอายุคนก็ได้ เราเคยได้หนังสือวรรณคดี เห็นได้ว่าพระเอกนางเอกหรือตัวในเรื่อง เช่น พระลอ พระเพื่อนพระแพง พระรามและสีดา หยิบอ่านครั้งใดก็ยังคงสวยสดงดงามอยู่ตลอดเวลา ไม่มีวันแก่เป็นอมตะ ถ้าเราพิมพ์หนังสือปกดำ หยิบขึ้นมาครั้งใดใจมันก็นึกเศร้าทุกครั้งไป เพราะรู้ว่าเป็นหนังสืองานศพเช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าถือประวัติคุณงามความดีของผู้ตายนั้น ควรอย่างยิ่งที่จะเขียนไว้ให้ลูกหลานอ่านต่อๆกันไป ยกเลิกปกสีดำ หนังสือไว้ทุกเสียที ข้าพเจ้าเคยแนะนำให้เพื่อนๆ หรือผู้ที่มาขอความเห็น ได้จัดพิมพ์ไปเป็นจำนวนไม่น้อย ส่วนมากเมื่อได้อ่านคำอธิบายย่อๆ ต่างก็เห็นดีด้วย แต่ก็มีบางท่านกลับบอกว่าเมื่อแจกไปแล้ว มีผู้ใหญ่ดุว่าแหวกแนว เห็นจะเป็นเฉพาะบางรายไม่ได้อธิบายเหตุผล ถึงหลักธรรมว่าทำไมถึงพิมพ์ปกสี มีบางท่านยังไม่ทันจัดพิมพ์ปกสีก็มีผู้คัดค้าน ข้าพเจ้าไม่แนะนำท่านผู้ใดในเมื่อไม่มาขอความเห็น เพราะถือแบบโบราณว่า เขาไม่เรียก อย่าขาน เขาไม่วาน อย่าทำ เป็นคติโบราณน่าคิด ถึงอย่างไรก็ดี การเปลี่ยนหน้าปกจากขาวดำมาเป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว ก็มีผู้ชอบมาก ที่ไม่ชอบมีส่วนน้อย แต่เมื่อรู้เหตุผลตามหลักธรรมแล้ว คงจะเห็นด้วย ส่วนมากผู้ที่ชอบ เพราะเข้าใจในเหตุผล ครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนเคยบอกว่า ดีใจที่เห็นหนังสืองานศพใช้ปกสี หนังสืองานศพปกดำๆส่วนมาก รู้สึกว่าพวกเด็กๆไม่ค่อยจะแตะต้อง เพราะถือว่าเป็นหนังสือแจกงานคนตาย เมื่อเด็กๆไม่อ่านแล้ว ประโยคที่ควรจะได้รับก็เสียไป เพราะเห็นปกแล้วไม่น่าอ่านสำหรับเด็ก ปกสีเหมาะสำหรับคนไข้ในโรงพยาบาลอ่าน เรามาลองถามตัวเองดูว่า หนังสือปกดำหรือขอบดำที่หนังสือที่มีสีสดใสงดงาม เนื้อเรื่องอย่างเดียวกัน ถ้าเจ้าภาพเขาให้เลือก ข้าพเจ้าไม่ต้องบอกความรู้สึกของตัว ขอให้ถามความรู้สึกของตัวท่านเองว่าท่านชอบอย่างไหน เหตุผลอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิด ซึ่งทางภาคอีสานเขาเรียกบ้านที่มีคนตายว่า งันเฮือนดี ทางพายัพเรียกว่า เฮือนเย็น ล้วนแต่คำมงคล แต่ภาคกลางเรายังไม่มีคำเป็นมงคลเช่นนี้ใช้ นอกจากว่าเป็นงานศพ ทางหลักธรรมของเราสอนให้กำจัดให้สิ้นทุกข์ เท่าที่เราเข้าใจรู้กัน แต่เราเอาทุกข์ไปเที่ยวแจก ถ้าคิดดูแล้วเป็นเรื่องที่ขัดกัน ถ้าไม่คิดก็ไม่เห็น ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับข้าพเจ้าก็ขออภัย ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว เรื่องประเพณี งันเฮือนดี หรือ เฮือนเย็น ข้าพเจ้าจะเคยรู้อยู่บ้างแล้ว ก็ยังไม่แน่ใจสอบถามไปยังเพื่อนๆ ที่อยู่ภาคอีสาน คือคุณประทินใจชอบ เกิดในจังหวัดอุบลราชธานี และพายัพ คือคุณทัศน์ศิโรรส เกิดในจังหวัดเชียงใหม่ ท่านทั้งสองเคยเป็นข้าราชการในภาคนั้น และเกิดในภาคนั้นมาก่อน ปัจจุบันนี้ต่างก็รับเบี้ยบำนาญ เมื่อได้รับการขอร้องจากข้าพเจ้า ก็ให้ความร่วมมือเป็นอันดี ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย